นางเย็น เอ็งเป็นอะไรของเอ็งอะฮะ นั่งยิ้มคนเดียวก็ได้
ก็ฉันดีใจนี่ยาย
เรื่องอะไร
วันนี้ คุณหนูแดงเรียกฉันว่าเย็นเอ้ย
อะไรนะ
วันนี้ คุณหนูแดงเรียกฉันว่า เย็นเอ้ยเนี่ยจะยายฉันได้จูบข้อเท้าเธอด้วย
แล้วเอ็งไปเห็นเธอที่ไหน
ก็ยายพุ่มพาเธอออกมาเดินเล่นพอดีลืมผ้าเช็ดน้ำลายนะจ๊ะแกก็เลยฝากฉันดูแลไปเดี๋ยวเดียว
โอ้ย ข้าอยากจะเป็นลม โอ้ยเย็นเอ้ย ทำไมเอ็งไม่รู้จักระวังตัวบ้าง ถ้าท่านเจ้าคุณเห็นจะว่าอย่างไรฮะ หรือเอ็งอยากจะหลังลายอีก
ยาย แค่ฉันช่วยยายพุ่มดูแลคุณหนูแดงไปเดี๋ยวเดียว มันผิดมากมายนักหนาหรือยาย
เย็นเอ้ย อะไรอะไรเอ็งก็รู้อยู่แก่ใจนะ
ฉันรู้จ้ะ ท่านรังเกียจฉัน ท่านไม่อยากให้ฉันแตะต้องตัวคุณหนู
แล้วยังไงล่ะ ทีหลังก็อย่าทำอีก
เจอไหมนางบุ้ง
ไม่เจอเจ้าค่ะ
เจอเจ้าค่ะ
บอกก็ไม่เจอเจ้าค่ะ
มันต้องมีคนเอาไป
อาจจะตกอยู่ที่สนามตรงที่แม่พุ่มพาหนูแดงไปเดินเล่นก็ได้นะคะ ลองไปหากันดูซิ
เจ้าค่ะ
ถ้าฉันจับได้ว่าใครเป็นขโมยแล้วก็ จะสั่งโบยไม่นับทีเดียว
คงจะตกอยู่แถวนั้นล่ะค่ะ ไม่มีใครขโมยหรอก บ้านเราไม่เคยมีใครขโมยนะคะ
คุณหนูแดงเธอให้ฉันจะยาย ฉันไม่ได้ขอด้วยนะอยู่ดีๆเธอก็ยื่นให้เอง
พี่เย็น
เอาโอ้ยนางละออ
ฉันเอาฝักบัวมาฝาก
เองไปเอามาจากไหนล่ะ
สาบัวนั่นแหละ
ยายว่าคุณหนูแดงเธอจะชอบกินฝักบัวไหมจ๊ะ
อยากดูสิ ดูสิคะ
เจอหรือเปล่า
ไม่เจอเจ้าค่ะ
มันต้องมีใครคนหนึ่งเอาไป
อ๋อเดี๋ยวเจ้าค่ะ ตอนที่อีฉันพาคุณหนูแดงลงไปเดินเล่น อีฉันลืมผ้าเช็ดน้ำลายเจ้าค่ะ อีฉันเห็นเธอเล่นเป็นเพลินก็เลยฝากแม่เย็นเอาไว้แล้วอีฉันก็กลับขึ้นเรือนมาเอาผ้าเช็ดน้ำลายเจ้าค่ะ
นี่เองฝากลูกข้าไว้กับนางเย็นหรือ
เจ้าค่ะ
ข้าสั่งแล้วสั่งอีกทำไมไม่จำเพราะข้าเกลียดมันรังเกียจมันพวกเองก็รู้นี่
คุณพี่คะ
นางบุ้ง
เจ้าค่ะ
ไปลากตัวมันมาให้ข้าเดี๋ยวนี้
เจ้าค่ะ